โรงเรียนทุ่งหัวช้างพิทยาคม ตั้งอยู่เลขที่ หกสิบสาม หมู่ สอง ตำบลทุ่งหัวช้าง อำเภอทุ่งหัวช้าง จังหวัดลำพูน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาลำปาง ลำพูน เปิดสอนตั้งแต่ชั้นระดับมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง จนถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สี่ร้อยหกสิบหก คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีจำนวนทั้งสิ้น สามสิบแปด คน นักเรียนในโรงเรียนนี้เป็นนักเรียนชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และนักเรียนชาวไทยพื้นเมือง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่มีอาชีพเกษตรกรรม ในการดำเนินงานด้านการป้องกันสารเสพติดในสถานศึกษา โรงเรียนทุ่งหัวช้างพิทยาคม เราได้ยึดแนวทางในการป้องกันและปราบปรามสารเสพติดในสถานศึกษา เรามาฟังกันว่าในมุมมองของนักเรียนของโรงเรียนทุ่งหัวช้างพิทยาคมจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ
รู้จักโรงเรียนสีขาวไหม
เอ่อที่รู้และเข้าใจมานะก็รู้จักพอรู้จักบ้างแหละก็คิดว่าแบบเป็นโรงเรียนที่แบบปลอดสารเสพติดเนาะ แล้ว ปลอดอบายมุขทั้งหลาย
โอเค แล้วคิดว่าโรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนสีขาวไหม
คิดว่าโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนสีขาว เพราะว่าโรงเรียนเรามีกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวกับ วัน สำคัญของยาเสพติด
ใช่ก็แบบอย่างเช่นเนาะก็ทุกปีอ่ะ เอ่อครูก็จะพานักเรียนไปเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ต่อต้านพวกเกี่ยวกับอบายมุขพวกเนี้ยก็ร่วมกับหน่วยงานอื่นๆเช่นตำรวจหรือว่าหน่วยงานทางอำเภอบ้าง
แล้วที่ว่าทำนี่โรงเรียนเราทำอะไรมั่งหรอ
จำที่สีต้องสองไม้ได้ปะ
สีต้องสองไม่เหรอคุ้นๆนะแต่ เอ๊ะจำไม่ได้อ่ะไม่แน่ใจอ่ะ
อ่าเดี๋ยวถามเอง ต้องแรกโรงเรียนเรามียุทธศาสตร์เกี่ยวกับการแก้ปัญหาหรือว่าการป้องกันปัญหายาเสพติดอะไรบ้างหรอ รู้ไหม
ตัวแทนที่เขาเรียกว่าแกนนำปะ
อืมใช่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 
ใช่ไหม ที่เขาจะมาประชุมกันพูดคุยปรึกษาปัญหาที่เขาเจอที่แกนนำเจอเกี่ยวกับ อะไรนะที่เกี่ยวกับยาเสพติดใช่ไหม
อืมใช่ใช่ แล้วก็แกนนำเอ้ย ทู บี
ใช่เขาจะทำงานร่วมกันกับ
ทู บี ก็อืมใช่ใช่
กลุ่ม ทู บี ของโรงเรียนเรา
ใช่ ทูบี
แล้วก็
ก็จะแบบเอาเอาเอาปัญหาที่เราได้รับอะไปไปเสนอกับฝ่ายปกครองปะ
ใช่ใช่เออแล้วก็ครูเขาก็จะไป
ใช่ไหม
คุยกันอีกทีนึง
อืม
ว่าจะแก้ปัญหากันยังไง
แล้วโรงเรียนเราทำอะไรบ้างที่สนับสนุนการแก้ปัญหาแล้วก็การป้องกันปัญหายาเสพติด
ก็มีที่ครูที่ปรึกษาปะ
อืม
ที่แบบครูมีครูที่ปรึกษาคอยดูแลสอดส่องแล้วแบบนักเรียนที่ดูแลของตัวเองในความดูแลของตัวเองอะว่าแบบมีพฤติกรรมเสี่ยงไหมหรือว่า
อืม
อยากได้คำปรึกษาอะไรหรือเปล่า
ใช่
แล้วก็ครูที่ปรึกษาก็จะมาประชุมกัน
อืม
มาคุยกับครูฝ่ายปกครองว่าแบบต้องจัดการแก้ไขปัญหายังไง
อืม
แล้วอื่นๆน่ะโรงเรียนเราทำอะไรบ้าง
ก็มีเดินขบวนกับหน่วยงานข้างนอก
เดินขบวนอืม ใช่
ที่ในทุกวันต่อต้านยาเสพติด
ใช่
แล้วก็มีหน่วยงานข้างนอกมาอบรมให้เรา
ซุ่มตัวฉี่ด้วยปะ
เออใช่ที่แบบที่ปิดหอประชุมมาตรวจฉี่ให้นักเรียนชายอ่ะ
เหมือนตอนนั้นอะ เออ
เออ แล้วก็
ปิดหอประชุมกันหมดเลย
แล้วก็จะมีส่งแบบตัวแทนนักเรียนไปอบรมด้วยปะ
ใช่ใช่ใช่มีมีมี
ใช่ มีอบรมข้างนอกแล้วแบบ ไปร่วมกับ หน่วยงานข้างนอกแล้วก็เป็นเหมือนเป็นเลือกแกนนำปะแล้วก็มา
อืม ใช่ใช่แกนนำนั่นแหละ
มาให้ความรู้กับนักเรียนในโรงเรียนต่ออะไรเงี้ยมีการสานต่อโครงการของจากข้างนอก
อืม ใช่
อ่าแล้วก็จะมี
อ๋อ ประชุมแกนนำ
ใช่ใช่แล้วก็แกนนำแต่ละส่วนก็จะมาประชุมกัน่ในการแก้ปัญหาปรึกษาหารือกัน
ใช อืม
แล้วโรงเรียนของเราอ่ะก็ยังมีโครงการที่ร่วมกับตำรวจชื่อโครงการอะไรนะ
แม่เหมือนจะเป็นหนึ่งตำรวจหนึ่งโรงเรียนปะ
อ๋ออันนั้นแหละใช่แล้วก็คือตำรวจอ่ะเขาก็จะมาทำหน้าที่ในการสอดส่องดูแลลงพื้นที่ตามจุดต่างๆที่เป็นแบบจุดที่แบบลับตาคนเสี่ยงต่อการมั่วสุมแล้วก็นอกจากนี้อะก็ยังมีการ
อืม ใช่ ใช่
ดูแลเรื่อง รถ
รถปะรถซิ่ง
รถซิ่งแล้วก็ท่อดังที่แบบสร้างปัญหาให้เราอ่ะแบบเสียงดังมาก
แล้วรู้หรือเปล่าที่ตำรวจเข้ามาดูแลอะมันได้ผลนะเพราะจากการสุ่มตรวจผล ของปีหกหนึ่งอ่ะมีสิบสองคนใช่ไหมปีหกสองอ่ะมันเหลือแค่แปดคนเองแต่ปีหกสามอ่ะมันเพิ่มขึ้นมานิดนึงก็คือยี่สิบเจ็ดคนแต่ปีเนี้ยให้ทายว่าเจอกี่คน
อืมน่าจะประมาณห้าคน
หกคนหรือเปล่า
ผิดทั้งสองคนเลยเฉลยนะก็คือปีเนี้ยเหลือแค่คนเดียวเอง
จริงเหรอ
จริงเหรอ
แล้วรู้ไหมถ้าเขาเจออ่ะเขาเอาไปทำยังไงต่อ
ไม่รู้เหมือนกัน
ก็คือเขาจะเอาไปรักษาด้วยระบบแมทริกซ์จากโรงพยาบาลหัวช้าง ซึ่งคนที่เราเจอนะ เราจะต้องให้เขาไปรายงานตัวทุกวันอังคารแล้วก็วันพฤหัสเป็นเวลาแปดสัปดาห์ แล้วก็จะตรวจ ปัสสาวะซ้ำๆจนกว่าจะ ไม่พบ สารเสพติดแล้ว
อื
อ๋อเหมือน
ม
แล้วก็คนที่เหลือหนึ่งคนของปีเนี้ยนะ อาจารย์ฝ่ายกิจการนักเรียนอ่ะได้ทำการเยียวยาแล้วก็รักษาด้วยวิธีการตรวจซ้ำบ่อยๆ ผลปรากฏว่าไม่พบแล้วนะ
อืมดียังเลย
แล้วมีอะไรอีกไหม
มีการจัดทำแผนงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดตลอดปี
คือมีการจัดตั้งคณะกรรมการเรื่องยาเสพติด
ใช่
แล้วถ้าโรงเรียนเราเจอล่ะ เขาทำยังไง
มพอ
แจ้งผู้บริหาร
ใช่แจ้งผู้บริหาร
แล้วเขาทำยังไงกับคนที่เจออ่ะ ไล่ออกเลยปะ
ไม่เนาะ
ไม่ โรงเรียนเราใจดี
โรงเรียนเราใจดี ไม่ไล่ออกหรอก
แล้วเขาทำยังไงต่ออ่ะ
ก็แจ้งครูที่ปรึกษาให้เข้าไปดูแลหรือพูดคุย หรือครูคนที่สนิทก็ได้
ใช่ ใช่แล้วเขาก็ไปถามว่าแบบ เข้าไปยุ่งทำไม เธอคือแบบเธอมีเหตุผลอะไรเธอถึงแบบ เข้าไปเกี่ยวพันกับมันอย่างนั้นทั้งทั้งที่รู้ว่าแบบมันไม่ดีนะมันผิดกฎหมายนะอย่างเงี้ยก็เลยแบบเข้าไปยุ่งเลย
มันไม่ดี